สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะคุณผู้ชมวันนี้คิงพาคุณผู้ชมมายืนอยู่ที่โรงงานไอเรียลพาร์ทนะครับผู้ผลิตสินค้าหรือว่าแบรนด์ netista นะครับซึ่งแน่นอนวันนี้นัดผู้บริหารหนุ่มไฟแรงไว้ข้างในเลยเดี๋ยวตามคิงมาเลยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็เข้ามายืนอยู่ข้างในแล้วนะครับสำหรับนี่เป็นล็อบบี้เลยหลายคนบอกว่าสวยงามหรูหราอลังการมากนะครับนี่ก็คือล็อบบี้ของโรงงานผลิต netista นะครับนั่นคือโรงงานไอเรียลพาสนั่นเองวันนี้ก็มีผู้บริหารสุดหล่อนะครับผมจาก netista มายืนรอรับอยู่แล้วนะครับยินดีต้อนรับนะครับคุณกิติศักดิ์กิติพยัคฆ์นะครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมเห็นโรงงานดูดีขนาดนี้แล้วเป็น โรงงานของเรา
ครับเรา สร้างโรงงานเนี่ยสำหรับต้อนรับลูกค้าในส่วนนี้นะครับแล้วก็
ครับ
มีห้องอบรมทางฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ห้องรับแขกแล้วก็มีห้องน้ำที่สะอาดสะอ้านสวยงามแล้วก็มีห้องพักของพนักงานอย่างดี
ครับ ครับ ครับผมเห็นบอกว่าที่เดินเข้ามาเนี่ยแบบสวยงามหรูหราอลังการจริงๆแล้วทีนี้เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งบ้านพักคนงานห้องน้ำห้องสุขาเองก็ดูเรียบร้อยจนทำให้คุณกิติศักดิ์เนี่ย
นะครับ
ตัดสินใจที่จะเป็นร่วมที่จะแบบร่วมหุ้นที่จะทำเครื่องสำอางเลยร่วมลงทุนเลยใช่ไหมครับ
ลงทุน ครับผมก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะ กว่าเราจะค้นพบโรงงานที่เราร่วมตัดสินใจลงทุนด้วยเนี่ย
ครับผม
เราต้องใช้เวลาร่วมครึ่งปีนะครับแล้วเราก็ค้นพบโรงงานที่นี่นะครับ
ครับ ที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์เราแล้วใช่ไหมครับแล้วนี่ผมถามนิดนึงว่าระหว่างที่เราเป็นผู้ผลิตเครื่องสำอางเป็นผู้จัดจำหน่ายก็ว่าแล้วเราไปจ้างโรงงานที่เป็น
ใช่ครับ
OEM ผลิตกับร่วมทุนเลยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
แตกต่างตรงที่การทำ OEM เนี่ยมันมีสูตรหนึ่งสูตรแล้วก็บริษัทกขคจะสามารถเข้ามาสร้างแบรนด์ก็ได้
ครับ ครับ
แต่ว่าการลักษณะการร่วมทุน ของเราเนี่ย เป็นการคิดค้นสูตรขึ้นมาสำหรับแบรนด์เราโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
นะครับ
ก็คือสามารถที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะควบคุมการผลิตควบคุมสูตรได้ด้วยใช่ไหมครับวันนี้ก็พร้อมแล้วครับคุณผู้ชมครับผมแต่งกายพร้อมแล้วเราจะพาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเข้าไปชมกระบวนการผลิตรวมถึงขั้นตอนการทำงานของโรงงานไอเรียลพาร์ทที่ผลิต
ใช่ ครับ
netista กันครับ
ใช่ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมสำหรับการเยี่ยมชมโรงงานไอเรียลพาร์ทในวันนี้นะครับเราก็มายืนอยู่ที่ส่วนที่เรียกว่าส่วนสำคัญที่สุดของกระบวนการใช่ไหมครับตรงนี้เรียกว่าอะไรครับคุณตี้ครับ
เป็นส่วนของลายผลิตนะครับซึ่งก่อนที่จะเข้าในลายผลิตได้เนี่ยก็ต้องมีการล้างมือทำความสะอาดมือก่อน
ครับผม
แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยแอลกอฮอล์อีกครั้งหนึ่ง
แอลกอฮอล์แล้วก็มีการใส่หมวกใส่
ใส่หมวก
ผ้าปิดปากนะครับใส่ชุดเพื่อป้องกันสารปนเปื้อนที่จะเข้าไปสู่ข้างใน
ครับ ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมก็ส่วนสำคัญนะครับผมที่เกิดการผลิตของ netista ได้ก็เริ่มจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันครับ แล้วครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ภายในโรงงานผลิตของไอเรียลพาร์ทแล้วนะครับแล้วทีนี้ส่วนนี้เรียกว่าอะไรครับคุณตี้ครับ
เป็นห้อง Research and Development นะครับก่อนที่เราจะคิดสูตรกันเสร็จเนี่ยก็จะต้อง
ครับ เข้าสู่กระบวนการ R&D
กระบวนการ Research แล้วก็พัฒนาห้องนี้
ครับผม
พอได้สูตรเสร็จแล้วก็จะนำไปสู่การเตรียมวัตถุดิบอีกห้องหนึ่ง
ก็คือเรียกได้ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยด้านการ ที่มีประสบการณ์ต่างๆก็จะอยู่ในห้องนี้
ตอนนี้ประสบการณ์มากกว่า30 ปีเลย
อ๋อทุกท่านเลยนะครับแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับเราได้ดูกระบวนการ
ครับ
R&D นั่นก็คือนักวิชาการแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆได้มีการวิจัยก่อนที่จะมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยแล้วที่มาเจอห้องนี้ในส่วนนี้มีบทบาทยังไงบ้างครับคุณตี้
ก็หลังจากที่วิจัยเสร็จปุ๊บ
ครับผม
รู้ส่วนผสมเสร็จก็จะเตรียมส่วนผสม
ครับ
ในห้องนี้เตรียมไว้สำหรับเพื่อที่จะนำส่งเข้าไปสู่เครื่องจักรต่อไปซึ่งเครื่องจักรก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้เอง
ครับ ครับ ครับก็คือตรงนี้มีอะไรบ้างอย่างที่บอกไว้ว่า ทะเลโบราณอะไรต่างๆเป็น
เป็นส่วนผสมที่มาจากทั่วโลกเลยครับที่เราคัดสรรมาเตรียมไว้
ทั่วโลก ถูกเก็บในห้องนี้
ถูกเก็บในห้องนี้
ที่เห็นแบบบรรจุภัณฑ์เล็กๆนี่คือจะมีวัตถุดิบที่มีมูลค่ามีราคาสูงทั้งนั้นเลยนะครับก่อนที่จะเข้าไปชั่งตวงแล้วก็นำสู่กระบวนการผลิตอีกครั้งหนึ่ง
ก็หลักแสนหลักล้านทั้งนั้นเลย
หลักเดี๋ยวเราจะไปดูที่ขั้นตอนการผลิตครับผม
โอเค
หลังจากที่เราได้ชมกระบวนการ R&D นะครับต่อเนื่องมาถึงการที่จะเป็นการเตรียมวัตถุดิบหรือว่าเตรียมส่วนผสมต่างๆที่จะลงในเนื้อครีมและการชั่งตวงแล้วเนี่ยทีนี้มาถึงห้องนี้ห้องนี้มีบทบาทสำคัญยังไงครับพี่ตี้ครับ
ครับเป็นห้อง ผลิตนะครับเป็นลายการผลิตที่มีเครื่องจักรที่เรานำเข้ามาจากประเทศเยอรมัน
ครับเป็นส่วนการผลิต ครับ ครับ
นะครับซึ่งประเทศเยอรมันเป็นเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงที่สุด
ครับ
นะครับ เครื่องจักรนี้สามารถผลิตได้วันหนึ่ง 4,000 กิโลกรัมต่อวัน
4,000 กิโลกรัม
แล้วก็ใช้คนเพียงแค่2คนเท่านั้น
2 คนก็คือควบคุมโดยระบบเครื่องหมดเลย
นะครับ ถูกต้องครับ
แล้วไอ้เจ้าเครื่องนี้มันทำงานยังไงครับ
การทำงานก็คือหลักการทำงานของเครื่องเขาเรียกว่าเครื่อง homogenizer vacuum
ครับผม
นะครับหลักการทำงานก็คือเป็นเครื่องที่มีสูญญากาศ
ครับ
นะครับไม่ก่อให้เกิดฟอง
ครับ
การไม่เกิดฟองทำให้เนื้อครีมเนี่ยเข้ากันได้ดี
ครับผม
นะครับไม่มีการสูญเสียของส่วนผสม
ครับ
ทำให้ส่วนผสมยังคงอยู่ได้ 100%
ครับก็คือเรียกได้ว่าเราไม่
นะครับ
ส่วนผสมต่างๆเนี่ยไม่มีการที่จะแบบเสื่อมไปแน่นอนไม่มี
ไม่สูญเสียไปเลย
ครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าใช้เครื่องในการที่จะตีให้เข้ากันครับคุณผู้ชมครับผมเวลาที่เราอย่างสมมติไปต้มหรือว่าไปสู่หม้ออะไรเงี้ยมันก็จะมีการระเหยซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะทำให้สูญเสียส่วนที่สำคัญของส่วนผสมไปได้แต่ไอ้เจ้าเครื่องนี้ที่ได้มาจากเยอรมันก็คือว่าเรียกว่ารักษาส่วนผสมต่างๆไว้ดี
นะครับ พอเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่ บรรจุภัณฑ์
บรรจุภัณฑ์เดี๋ยวเราจะไปชมที่บรรจุภัณฑ์กันนะครับ
บรรจุ ครับ
แล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็มายืนอยู่ในส่วนของขั้นตอนแพ็กเกจหลังจากที่เป็นเนื้อครีมแล้วห้องนี้ทำงานยังไงบ้างครับคุณตี้ครับ
ห้องนี้จะเป็นห้อง การควบคุมคุณภาพนะครับเราจะสังเกตว่าเราจะใช้คนไม่เยอะนะครับแต่เราเน้นคุณภาพ
ใช้คนไม่เยอะ ครับผม
นะครับแล้วก็พนักงานจะพิถีพิถันในการตรวจสอบอย่างจริงจังเพราะว่า
มีการคัดสรรพนักงานมาด้วย
ถูกต้องเราคัดสรรพนักงานที่เพราะตอนเช้าเราจะมีกิจกรรมในการนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิไหว้พระนะครับเพราะเราต้องการความละเอียดอ่อนในการตรวจสอบเพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่มีความละเอียดอ่อนในการตรวจสอบด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
ก็เรียกได้ง่ายว่าหลังจากที่ออกจากเครื่องมาแล้วในการที่จะตีครีมมาแล้วเนี่ยมีการ QC เนื้อครีมจนมาถึงห้องนี้ที่บอกว่าคุณตี้บอกว่าเขาใช้คนน้อยเพราะว่าคุณผู้ชมครับที่โรงงานนะครับมีการที่จะคัดเลือกคนโดยการใช้จิตวิทยานั่นก็คือว่าต้องเป็นคนที่สวดมนต์นะครับดูสภาพจิตใจเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนจริงๆเพื่อที่มาสู่ขั้นตอนการที่จะแพ็คลงใน
ครับ ครับ
ตัว แพ็กเกจนะครับเพื่อให้งานเนี่ยละเอียดมากขึ้นแล้วก็ไม่มีความพลาดขึ้นครับผมเดี๋ยวเราจะไปชมขั้นตอนต่อไปกันครับ
ครับ
หลังจากที่เยี่ยมชมโรงงานนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ R&D นะครับการชั่งตวงหรือว่าการเก็บรักษาวัตถุดิบรวมไปถึงกระบวนการผลิตแพ็กเกจนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วที่เรียกได้ว่ามาลงในกล่องแล้วตรงนี้เขาทำงานกันยังไงบ้างครับพี่
ก็เป็นส่วนของการซีลกล่องครับ
ครับ
การซีลกล่องเราจะมี2แบบแบบที่1 ก็จะซีลด้วยคนแบบที่ 2ซีลด้วยเครื่องจักร
ครับ ครับ ครับผม
ซีลด้วยคนแล้วก็คัดสรรคนที่มีความละเอียดอ่อนเช่นกันในการซีลนะครับเพราะว่าการซีลเนี่ยใช้คนเนี่ยกรณีที่กล่องมีรูปแบบโค้งเว้า
ครับ ครับที่ต้องดัดต้อง
ที่จำเป็นต้องใช้คนเท่านั้น
ครับ
นะครับแล้วก็ส่วนเครื่องจักรที่ใช้ในการซีลก็จะเฉพาะส่วนที่ไม่มีส่วนโค้งเว้ามากมาย
ครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบที่ชัดเจนเป็นแท่งเลยใช่ไหมครับแล้วก่อนจะออกสู่ท้องตลาดเนี่ยเขาก็ต้องมีการQC
ใช่
กันอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับเพื่อดูว่ามันมีรอยแตกรอยอะไรไหมใช่ไหมครับเอาละครับเห็นขั้นตอนการผลิตที่เรียกได้ว่าได้คุณภาพมาตรฐานแล้วก็บุคลากรที่มีประสบการณ์มากกว่า30
QC กันทุกขั้นตอนเลยครับเรามีการ QC ครับ
ปีขั้นตอนการ QC แล้วก็การที่จะเก็บรักษาผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านก็มั่นใจได้เลยว่าใช้ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยปลอดภัยเห็นผลแน่นอนใช่ไหมครับคุณตี้ครับ
ครับแน่นอนครับเรา มีผู้ควบคุมกระบวนการผลิตทั้งหมดนะครับเป็นถึงอดีตนายกสมาคมเภสัชกรแห่งประเทศไทยนะครับคือท่านธีรวุฒิพงษ์เศรษฐไพศาล
ครับผม ครับผม
นะครับเป็นผู้ดูแลกระบวนการผลิตทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าสินค้าของเราเนี่ย
ครับผม
มีการควบคุมคุณภาพ
ครับ
อย่างละเอียดทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็ไปสู่ถึงมือผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยแน่นอน
ครับผม เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมก็เรียกได้ว่านะครับใน2สัปดาห์นี้นะครับเราเรียนรู้ทั้งแนวความคิดในการบริหารธุรกิจนะครับแล้วก็รูปแบบการลงทุนต่างๆของ netista นะครับแน่นอนว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้มารู้ถึงโรงงานของเขานะครับใช้บุคลากรที่มีคุณภาพมาตรฐานแน่นอนประสบการณ์มากกว่า30 ปีมี GMP รองรับนะครับแล้วก็ทุกขั้นตอนการผลิตใส่ใจคุณภาพแน่นอนเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยสนใจที่จะทำธุรกิจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายเองอยากเป็นผู้บริโภคเองก็ไม่ต้องกังวลว่าจะปลอดภัยไหมเพราะว่าตรงนี้เขารับประกันว่าปลอดภัยแล้วก็เห็นผลแน่นอนคุณผู้ชมทางบ้านท่านไหนนะครับสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นในด้านล่างนี้เลยนะครับแน่นอนว่าคุณจะสวยและรวยไปพร้อมกันอย่างแน่นอนแล้วก็สัปดาห์นี้คิงและรายการ NAB สร้างอาชีพก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนกลับมาพบกับคิงได้ใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ
ครับ